สวัสดีครับผม KPCP นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการทดลองให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือมีสายไฟนะครับ วี เอ เอฟ นะครับที่ผมทำการเสียบเข้า เต้ารับตัวเมียนะครับผมกับปลั๊กพ่วงนะครับ สีดำก็เหมือนเดิมนะครับก็คือเสียบเข้า เส้นลายนะครับผม แล้วก็สีขาวก็เสียบเข้าเส้นนิวตันนะครับอันนี้นะครับเส้นสีดำก็มีไฟ แล้วก็เส้นกราวของเรานะครับผมที่ลอยอยู่นะครับก็มีกระแสไฟออกมาด้วยนะครับผมอันนี้นะครับ ลอยทั้งบนด้านล่างแต่ว่าก็ยังมีกระแสไฟนะครับผม อันนี้ก็คือที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปก็คือเกิดจากการเหนี่ยวนำของ แม่เหล็กไฟฟ้านะครับที่ส่งผลจากเส้นลายนะครับที่เราทำการเสียบปลั๊กมาเข้ามาสู่เส้นสายนิวตันนะครับผม อ่าก็เลยทำให้เส้นนิวตันที่ลอยอยู่นะครับมีกระแสไฟเกิดขึ้นนะครับผม อ่า นี่นะครับผม อ่านี้ผมได้ทำการต่อ นะครับต่อสายให้ยาวขึ้นมานะครับผม อ่าผมจะมาทำการทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมก็คืออ่าสายกาวที่ลอยอยู่นะครับที่มีไฟนะครับ แล้วผมจะเอามาทำการแตะกับ ตัวหลักกราวนะครับที่เราทำการฝังไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเราทำการวัดดูใหม่นะครับอันนี้นะครับเพื่อนๆครับผม อ่านะครับ อ่าแล้วก็อ่าเรายกออกนะครับยกออกก็มีไฟปกติอ่าแล้วก็ไปจ้ำเข้าตรงอ่าหลักกราวใหม่นะครับนี่นะครับผม นะครับ อ่าที่มีกระแสไฟอยู่นะครับก็จะหายไปนะครับผม เมื่อสายกราวนั้นมาอยู่ในระบบนะครับผม อ่านี่นะครับ อ่าก็เลยมาทดลองให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม